ค่ะ แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้แนนซี่พาเที่ยวนะคะ ก็อยู่ที่ตั๊กม้อนะคะ ตรงเขาค้อนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะก็คือเย็นนิดหน่อยนะคะนะคะ ก็กลางวันก็ยังร้อนอยู่นะคะ แต่ช่วงกลางคืนก็อาจจะเย็นกว่านี้นะคะ แล้วก็วันนี้ทางเราก็มาแคมปิ้งกันนะคะ ก็เป็นการทำงานด้วยนะคะ ก็คือมาสัมมนาด้วยนะคะ แล้วก็มาพักผ่อนนะคะ ก็ได้ถือโอกาสนะคะ ก็เดี๋ยวทำคลิปตรงนี้ลงลง YouTube นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็แนนซี่พาเที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวมาพาเที่ยวพาทัวร์พากินนะคะ แล้วก็ชมต่อไปนะคะ และก็เจอกันอีกทีนึงในสถานที่ต่างๆค่ะ บาย ค่ะ ตอนนี้นะคะแนนซี่พาเที่ยวนะคะ ก็มาถึงที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถวายสังฆทานนะคะ ผ้าไตรจีวรนะคะ แล้วก็ร่วมถวายที่ดินนะคะ แล้วก็มาไหว้พระนะคะ ก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ข้างหลังนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ชั้นสอง อยู่ชั้นสองนะคะ เข้ามาไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ เป็นไงคะวัดทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพามาดูสถานที่นะคะ สถานที่เย็นๆนะคะ อากาศดีๆ